สวัสดีค่ะ ดิฉันกาญจนาสุขวัฒนา สำหรับข่าวพระราชสำนักของเราในวันนี้ เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อเวลา 16:52 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ อาคารเฉลิมพระเกียรติ พระราชทานพระบรมราโชกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี นำนายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และนายอำนวยปฏิเส รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งทรงพระราชกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเพิ่มเติม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นายอัมพลกิติพันธ์ เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลรายงานข้อราชการในการส่วนตัวกับพระองค์อีกกว่า 40 นาที จบข่าวพระราชสำนักในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผม Karn Plailahan ในช่วง MCT Hot News เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุไฟไหม้รถบัส 2 ชั้น ในขณะที่คนขับกำลังนำรถเข้าอู่ซ่อม แต่ได้เกิดประกายไฟที่ล้อจนไหม้ลุกลาม เนื่องจากปัญหาเรื่องเบรก เมื่อเวลา 23:30 น.วันที่ 24 พฤศจิกายน ร้อยตำรวจเอกพัชระบุญกว้าง รองสารวัตรปกครองป้องกัน สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือ หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยรถดับเพลิงเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ 3 คัน รีบรุดตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบเพลิงกำลังลุกไหม้รถบัส 2 ตอน ของบริษัทไวเลสจำกัด ยี่ห้อฮีโน่สีขาว ทะเบียน 319702 กรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ช่วยกันระดมฉีดน้ำดับเพลิงอยู่นานกว่า 30 นาที เพลิงจึงสงบ พบว่าไฟได้ลุกไหม้ตัวถังรถ และอุปกรณ์ภายในรถได้รับความเสียหายทั้งหมด พบกับคุณอเนกในช่วงต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมอเนก ปุณศิรินะครับ เกี่ยวข่าวเทนนิสนะครับ เฟดเอ็กซ์ปลื้มฟอร์มแจ่มพาสวิสชิวแชมป์เดวิดคัพนะฮะโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ ยอดแร็กเก็ตชาวสวิสเปิดอกแฮปปี้กับผลงานของตัวเอง หลังพาสวิตเซอร์แลนด์เอาชนะฝรั่งเศส 3-1 ในรอบชิงดำของศึกเดวิสคัพ 2014 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ด้านริชาร์ด กาเกต นักหวดเลือดน้ำหอมที่พ่ายเฟเดอเรอร์ยอมรับเฟดเอ็กซ์เล่นได้ดีมากๆ จบแล้วนะครับสำหรับข่าวกีฬา ต่อไปพบกับช่วงข่าวพยากรณ์อากาศเลยนะครับ
온통 빙빙빙빙 뱅뱅뱅뱅 그녀가 맴돌아요.
สวัสดีค่ะ พบกับมะเหมี่ยวมาริสานะคะ ในช่วงฟ้าหลังฝนค่ะ แปลกใจไหมคะ เห็นเหมี่ยวแต่งตัวแบบนี้ ก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยของเรานะคะเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวกันแล้วค่ะ ลักษณะทั่วไปของอากาศวันนี้นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนนะคะ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบ้างในบางพื้นที่นะคะ ในขณะที่ลมตะวันตกนะคะนำความเย็นจากประเทศพม่านะคะ พัดปกคลุมภาคเหนือทำให้ภาคเหนือนะคะ มีอุณหภูมิลดลงและมีหมอกหนาบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็เหมาะที่จะไปเที่ยวภาคเหนือกันนะคะ แต่ในขณะที่ลม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะคะทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนตกอยู่ในเกณฑ์กระจายค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะ ช่วงนี้นะคะก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวภาคเหนือกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เหมาะแก่การที่เราจะไปเที่ยวในภาคเหนือนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข่าวของเรานะคะก็จบลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ในฟ้าหลังฝนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
온통 빙빙빙빙 뱅뱅뱅뱅 그녀가 맴돌아요. 종일.